สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับครูนุนะคะในรายวิชาการงานอาชีพ ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่อง การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ ก็จะมีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน ตรงนี้นักเรียนคงเคยทำหมดแล้วใช่ไหมคะ ลองสำรวจดูสิคะ ในกระเป๋านักเรียนมีอะไรบ้าง อันแรก ไม้บรรทัดเรามีไหมเอ่ย ไปดูต่อไปเลยค่ะ ดินสอนักเรียนมีไหม อุปกรณ์การเรียนที่นักเรียนต้องมี ชิ้นต่อไปคือสีตรงนี้ไว้ใช้เมื่อเราทำงานศิลปะ ใช่ไหมคะ ต่อไป สมุดนะคะ สมุดไว้จดงานไว้ทำงานส่งคุณครูนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือ หนังสือเรียนใช่ไหมคะ เรามาดูสิ่งต่อไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกบเหลานะคะ นักเรียนทุกคนคงมีใช่ไหมคะ อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้อีกเลยก็คือ ยางลบ เราใช้ลบความผิดนะคะ ครูอยากถามนักเรียนว่า ในกระเป๋านักเรียน มีสิ่งของเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นดินสอ ยางลบกบเหลา ทั้งหมดนี้ นักเรียนใช้เพื่อประโยชน์อะไรคะ แน่นอนเลยค่ะ ใช้เพื่อการเรียนหนังสืออยู่แล้วนะคะ ถ้านักเรียนไม่ต้องการให้สิ่งที่อยู่ในกระเป๋านักเรียนหายไปต้องทำยังไงคะ นักเรียนทุกคนนะคะ ต้องจัดเก็บให้ดี ไม่ลืมทิ้งไว้ที่อื่นนะคะ ของทุกอย่างให้นักเรียนรักษา เก็บกลับบ้านให้หมดนะคะ ถ้านักเรียนนำมาจากบ้านนะคะ อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไม้บรรทัด ดินสอ กบเหลาดินสอ สี ยางลบ สมุดนะคะ ทุกสิ่งอย่างเหล่านี้เราเรียกมันว่า อุปกรณ์การเรียนนะคะ จะขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะมีความจำเป็นต้องใช้นะคะ ต่อไปเรามาดูกระบวนการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนค่ะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นแผนภาพขั้นตอนการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย คือ รวบรวมอุปกรณ์การเรียนที่กระจัดกระจายอยู่นะคะ สอง พอเรารวบรวมเสร็จแล้วเราก็แยกประเภทนะคะ ตัวไหนเป็นเครื่องเขียน ตัวไหนเป็นสมุดหนังสือนะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ เก็บเครื่องเขียนใส่กล่อง เก็บสมุดหนังสือไว้ในกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนนะคะ อ่า นี่เป็นแผนภาพขั้นตอนการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนนะคะ ข้อที่หนึ่ง เก็บสิ่งของทุกอย่างออกจากกระเป๋าให้หมดเลยนะคะ สอง คว่ำกระเป๋าและเคาะฝุ่นผงออกให้หมดนะคะ สาม ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดกระเป๋านักเรียนนะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ ใช้ผ้าขนหนูที่แห้งแล้วเช็ดกระเป๋านักเรียน สุดท้ายนี้คือแบบฝึกหัดนะคะ ที่นักเรียนต้องทำส่งคุณครูนะคะ โดยมีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ให้ทำใส่สมุดนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย